ก็เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันนะครับกับพี่อาทิตย์จันทร์สว่างนะครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเฉลิมชัย สวัสดีคุณมนต์ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะก็เห็นภาพของตลาดหุ้นต่างประเทศเนาะ เราหยุดไปหนึ่งวันเขาก็ลงเลยนะฮะเราก็กำลังดูอยู่ว่าตกลงสถานการณ์ของเราเป็นอย่างไรเพราะวันศุกร์ออกมาก็ต่างชาติขายซะงั้นนะฮะก็ต้องถามพี่อาทิตย์แล้วแหละว่ามองทรงตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรครับ
ครับ โอเค ถ้าถามว่ามองทรงตลาดเป็นยังไง ผมต้องเรียนตามตรงว่าโมเมนตัมไม่ดี
อืม
นะครับ ซึ่งก็เป็นโมเมนตัมที่ต่อเนื่องมาจากวันศุกร์ นะครับ ที่ปรับตัวลดลงไป 7 จุด แล้วก็นักทุนต่างชาติขายมาประมาณ 5,000 กว่าล้าน นะครับ วันนี้นะครับ เมื่อวานเราหยุดก็จริง แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าราคาน้ำมันลง ซึ่งตัวราคาน้ำมันลงนี่แหละ มันจะเป็นลบต่อ sentiment การลงทุนของหุ้นในกลุ่มน้ำมัน นะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มน้ำมันเองก็ คิดเป็น1ใน3ของตลาดหุ้นบ้านเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหุ้นน้ำมันโดนกระทบเนี่ยนะครับ ก็คงจะทำให้ SET Index หลีกเลี่ยงที่จะปรับตัวลดลงไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าลงแล้วเนี่ยนะต้องหนีกันเลยหรือเปล่า คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ยังมี sector ที่เราพอจะ เล่นซื้อหรือว่าเล่นเก็งกำไรกันได้ครับ
ครับผมอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูภาพของตลาดหุ้นณขณะนี้ วางกลยุทธ์ยังไงพี่อาทิตย์เชิญเลย
โอเคนะครับ ภาพในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ คิดว่าตัว SET Index เองก็คงจะมีโมเมนตัมลงต่อเนื่องนะครับ ลงไปทดสอบแถว 1630 ซึ่งอยู่แนวเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันพอดี นะครับ 1630 นะครับ น่าจะลงไปอยู่โซนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมแชร์กราฟให้ดูด้วยนะฮะ
เดี๋ยวพี่อาทิตย์แชร์กราฟเลยครับเชิญครับ
ไปไหมเอ่ย
ไหนครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยว
ครับ
พี่อาทิตย์เปิด S Pen ของพี่ก่อนเลย
สงสัยจะโดนคนแย่งใช้ <laughs> นะครับโทษทีนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวปิดแล้วเปิดใหม่
เดี๋ยวพูดคอไปด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ก็น่าจะลงไปแถวแนวเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันนะครับ ก็คือ 1630 นะครับ น่าจะลงไป test โซนตรงนั้นนะครับมาแล้วเนาะ
มาแล้วครับเชิญครับ
นะฮะก็คือ บริเวณตรงนี้นะครับ เส้น 10 วันคือเส้นสีขาวใหญ่ๆตรงนี้นะครับ 1630 นะครับ ลงไป test คือจริงๆก็ลงไปปิด gap เนาะปิด gap ที่เขาเปิดกระโดดไปเมื่อวัน 2 วันก่อนนะครับ gap ตรงนี้เนี่ย high อยู่ที่ 1636 ตอนนี้ลงมา test ละนะครับ แต่ว่าน่าจะมี error ลงไปจนถึง 1630 นะครับ ทีเนี้ยถ้าลงไป 1630 แล้วคิดว่าหลุดไหมเนี่ยผมคิดว่าวันนี้น่าจะเอาอยู่ นะครับน่าจะเอาอยู่แล้วจุดตรงนั้นแหละเป็นจุดที่เราจะใช้ในการตั้งรับในการเข้าซื้อ
อืม
นะครับ แต่ว่าการเข้าซื้อเนี่ยเราต้องเลือกหุ้นนะฮะคุณแสงคุณมนครับ
ค่ะ
นะครับ พลังงานเอาไหมไม่เอา นะครับพลังงานถ้าจะเอาเลือกให้2กลุ่มนะครับ
อืม
คือกลุ่มถ่านหินคือบ้านปู
อืม
ครับ
นะฮะกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มโรงไฟฟ้าซึ่งเป็นกลุ่ม anti commodity เวลาที่น้ำมันลง นะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าจะได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบพลังงานวันนี้เนี่ย แนว 1630 ถ้าคุณจะตั้งรับนะฮะคุณเลือกบ้านปูไปนะครับคุณเลือกโรงไฟฟ้าไปอาจจะเป็น BGRIM GPSC หรือว่า GULF ก็ได้ นะครับส่วนกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีโรงกลั่นคุณหลีกเลี่ยงไปก่อนอย่าพึ่งนะฮะใจเย็นๆนะครับ
อืม
ทีเนี้ยแล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผม ชอบวันนี้คือกลุ่มที่จะได้อานิสงส์เชิงบวกจากการประชุมครม.
อ๋อครับ
นะฮะจากการประชุมครม.วันนี้น่าจะเข้าแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5แล้วก็ช็อปดีมีคืนผมมองไว้แค่2เรื่องนี้ก่อนนะครับจริงๆเนี่ยทางททท.เนี่ย
ค่ะ
มีแนวคิดหรือว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวเองเนี่ยมีแนวคิดที่จะเสนอในเรื่องของ ให้10จังหวัดนะครับสามารถเปิดผับได้จนถึงตี 4อันนี้ผมไม่เห็นด้วย นะครับมันอาจจะช่วยกระตุ้น กิจกรรมเศรษฐกิจก็จริงนะฮะแต่ว่ามันดูเกินไปนะครับผมว่าตี 2เนี่ยผมว่า make sense แล้วแหละนะครับอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยก็เลยมองแค่2เรื่องก็คือเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5กับช็อปดีมีคืนนะครับมันก็จะเป็นผลบวกกับกลุ่มค้าปลีก นะครับซึ่งค้าปลีกเองก็จะได้อานิสงส์ในเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยว นะครับนี่คือ4กลุ่มที่ผมมองว่าวันนี้นะครับ1630ถ้า SET ลงมาจริงๆผมว่าโซนนั้นคือโซนในการตั้งรับครับ
ก็เลือกหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวไปถูกไหมฮะเอาผมถามพี่อาทิตย์หน่อยพี่อาทิตย์มองภาพของน้ำมันเป็นอย่างไรเนี่ยถึงแม้โอเปกเขาจะลดกำลังการผลิตแต่ราคาน้ำมันก็ลงไปด้วยนะ
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลข2ล้านบาร์เรลเนี่ยเป็นสิ่งที่ตลาดคาดเอาไว้อยู่แล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาน้ำมันดิบลงเคยลงไปแถว70เหรียญถูกไหมฮะถ้าดูจากกราฟลงมา70เหรียญ นะครับ
ครับ
ปรากฏว่า1สัปดาห์ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยราคาน้ำมันมันขึ้น นะครับคือไอ้ที่ขึ้นมาตรงนี้คือการขึ้นมาเก็งว่าทางกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยจะมีการลดกำลังการผลิต ซึ่งถ้าลดกำลังการผลิตอย่างที่ผมเคยเรียนไปเมื่อวันศุกร์ในรายการของผมเองเนี่ยนะครับถ้าลด2ล้านบาร์เรลถือว่าตลาดเนี่ยได้ price in ไปแล้วจากการที่เด้งขึ้นมาจาก70เหรียญเนี่ยมาเป็น80เหรียญตรงนี้ นะครับก็คือคาดการณ์ล่วงหน้าไปแล้วแล้วเล่นเก็งกำไรกันไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมา2ล้านเนี่ย in line กับที่ตลาดคาดตรงนี้จะทำให้ราคาน้ำมันดิบตอบรับเป็นกลางถึงลบ อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่2นี่ก็คือ
อืม
EU นะครับเมื่อวานนี้ EU เพิ่งมีมติออกมาว่าจะมีการ cap เพดานราคาน้ำมันดิบของรัสเซียเนี่ยเอาไว้อยู่ที่60เหรียญถูกไหมฮะ
ครับ
เดิมทีเนี่ย G7 บอกว่า 65-70 EU บอกว่าเฮ้ยเอา60แล้วกันนะครับก็เลยได้เคาะตัวเลขมาที่60นั้นการที่แคปราคาไว้ที่60เหรียญเนี่ยมันกำลังบอกว่าราคาน้ำมันดิบในระยะกลางยาวเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นแรงๆเนี่ยยาก
อืม
นะฮะยากละนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นเกินไปเลยระดับ 60-70 เหรียญตรงนี้นะครับคนก็จะไปซื้อรัสเซียแทน นะเพราะรัสเซียเขาขาย60เอง นะครับทำไมต้องไปซื้อตะวันออกกลางล่ะนะครับ
อืม ครับ
ภาพตรงนี้มันกำลังจะบอกว่ากรอบของราคาน้ำมันดิบในระยะถัดต่อจากนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 60 เหรียญที่เขาแคปเอาไว้นั่นแหละนะครับเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง
อืม
ส่วนด้านบนเนี่ยไม่น่าจะเกิน 85 เหรียญ
ครับ
ไม่น่าจะเกิน
โอ้
85 เหรียญก็คือแถวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นภาพแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เสน่ห์ของกลุ่มน้ำมันมันหมดไปนะ
อืม
นะฮะมันจะทำให้เสน่ห์ของกลุ่มน้ำมันหมดไปถึงแม้ว่าอาจจะมีธีมเรื่องของจีนเปิดประเทศมาก็จริงนะ ฮะแต่ถ้าราคาน้ำมันดิบถูก cap เอาไว้อะครับ demand มันมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ราคามันขึ้นได้ไม่เยอะ นะครับประเด็นตรงนี้ก็จะทำให้ ความน่าสนใจในการลงทุนของกลุ่มน้ำมันในช่วงนี้ดูไม่ดี
อืมครับ
ดูไม่ดีครับผม
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่วันนี้เราจะเลือกคือหุ้นไหนครับพี่อาทิตย์ครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงแรกนะครับว่าเราอิงกลุ่มที่ได้ในส่วนจากน้ำมันลง นะครับก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้าซึ่งวันนี้ผมเลือกตัว BGRIM มาให้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวโรงไฟฟ้าเองเนี่ยก็จะได้อานิสงส์เรื่องของราคาพลังงานลงนะฮะ กับมี upside ในเรื่องของการปรับขึ้นค่า FT นะครับซึ่งค่า FT เนี่ยมีการทำประชาวิจารณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเคาะตัวเลขซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาในช่วงกลางเดือน ธันวาคมนี้นะครับน่าจะได้ข้อสรุปในเรื่องของการปรับขึ้นค่า FT สมมุตินะครับว่า ไม่มีการปรับขึ้นค่า FT ก็ต้องมีเงินอุดหนุนจากฝั่งของปตท.ที่รัฐบาลกำลังขอเงินสนับสนุนอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
6,400 ล้านบาทตรงนี้นะครับมาอุ้มในเรื่องของราคาก๊าซเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มของโรงไฟฟ้าเนี่ยเราเลยไม่เป็นห่วงนะครับสมมติว่าเขาไม่ได้ขึ้นค่า FT อย่างที่เรามีการคาดหวังแต่เขาจะได้ส่วนลดในเรื่องของค่าแก๊สมาฉะนั้นยังไงยังไง margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดี แต่ย้ำว่าเป็นโรงไฟฟ้า
อืม
SPP นะครับ SPP ก็มีอยู่3เจ้าเจ้าใหญ่คือ BGRIM ที่เราแนะนำไว้นะครับ อีกเจ้าหนึ่งก็คือ GPSC และอีกถัดมาก็คือ GULF นะครับ
อืม
BGRIM นะครับแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะเส้นสีขาวเนี่ยนะครับ37บาท25สตางค์นี่คือโซนแนวรับ นะครับแนวต้านแรกก็คือไฮเดิมตรงนี้ก่อน38บาท25นะครับผ่านได้เนี่ยมีลุ้นที่ ขึ้นไปจนถึงไฮตรงนี้เลยนะครับ นี่คือกรอบใหญ่ก็คือ40บาทครับ
อืม โอ้ครับ
สำหรับ BGRIM
ค่ะ
ครับเอานะฮะบิ๊กกิม
นะครับ pattern มันจะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกับ Head and Shoulder นะครับ
อืม
มันจะไปจบรอบที่40บาทสำหรับ BGRIM ครับ
ครับผมอ้าวนะครับบิ๊กกิมตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งคือธีมของครม.วันนี้นะครับก็คือตัว CENTEL หรือธีมการท่องเที่ยว นะครับธีมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับการที่ดัชนีอ่อนตัวลงมานะอย่าลืมนะครับท่องเที่ยวต้องมีนะครับ pattern เนี่ยนะครับอยู่ลักษณะการแบบ เนี่ยนะครับคือพยายามที่จะขึ้นไป test แนวต้านด้านบนตรงนี้อยู่ครับ รอบที่แล้วนี่ขึ้นไปชนแล้วไม่ผ่านก็ย่อลงมาแต่ว่ายังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วันที่48บาท50สตางค์ก็เลยมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนั้นถ้ามันลงมา test ตรงนี้แล้วไม่ผ่านรอบหน้ามีลุ้นที่จะทะลุ50บาทเป็นไปได้ นะครับแนวต้านแรกคือ50บาทเลยนะสำหรับตัว CENTEL นะครับธีมก็คือครม.นะครับน่าจะมีการอนุมัติมาตรการในเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5ออกมา อีกเรื่องหนึ่งก็คือจีน นะครับที่มีข่าวว่าจะมีการผ่อนปลนมีการ เตรียมตัวเองเพื่อที่จะเปิดประเทศในช่วงต้นปีหน้านะครับก็คือประมาณสักเดือนมีนาคมที่มีการคาดการณ์กันนะตรงนี้ก็จะเป็น sentiment บวกให้กลุ่มท่องเที่ยวด้วย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับแนวรับ48บาท50ครับแนวต้านแรก50บาท แล้วก็ถัดไป51บาทก็คือยอดตรงนี้
ครับผมเอา
อืมค่ะ
ครับ
ชัดเจน2ตัวนี้นะครับเชิญครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ ค่ะอ้าวอิงไปกับจีนเลยค่ะท่องเที่ยว AAV ล่ะคะ
AAV นะครับ
ค่ะ
ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ pattern เนี่ยโดยรวมๆก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะผมว่ายังอยู่ในโซนที่ดีนะครับคือเขาก็มีการเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับในเชิงเทคนิคก่อนละกันนะฮะก็คือ
ค่ะ
ชนไม่ผ่านลงมาชนอีกรอบหนึ่งผ่านครับผ่านขึ้นไปปุ๊บลงมา test เส้นสีแดงๆที่ผมตีไว้เนี่ยเป็นลักษณะการ throwback นะครับ
ค่ะ
ลงมา test แล้วยืนได้ครับขึ้นมายืนได้ตรงนี้โอเคเลยดีเลยนะฮะอันนี้จะทำให้ภาพของการไปต่อเนี่ย ได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงสั้นๆก็มีกระแสในเรื่องของการลดภาษีพวกน้ำมัน เครื่องบินในประเทศด้วยก็จะทำให้อานิสงส์เชิงบวกนะครับ
อืม
แล้วล่าสุดก็มีข่าวว่าทางแอตตาเองนะครับก็มีการพูดคุยกับทางการจีนในเรื่องของการเปิดประเทศก็น่าจะทำให้ จำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยนะครับมีการออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่จะได้อานิสงส์ก็คือ AAV นะครับอันนี้ในเชิงพื้นฐานแล้วก็ในเชิง sentiment เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับทีนี้ พอดีราคามันเปิดกระโดดลอยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเอายังไงนะครับผมมองว่า จุดแนวรับเนี่ยไม่ต้องไปไล่ราคาครับผมมองว่าแถวๆ3.10 บาท นะครับเป็นโซนในการตั้งรับนะครับสำหรับตัว AAV นะครับแนวต้านแรกก็คือ3.20 บาทแล้วก็3.30 บาทนะครับถ้าหลุด3บาทคัดเอาไปก่อนครับเพราะว่ามันเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วบาฟล่ะคะบาฟ จะสอดคล้องกันไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะออกจาก โปรแกรมตรงนี้ <laughs> BAFS นะครับโอเค
ค่ะ
BAFS เนี่ยในเชิงของพื้นฐานผมว่าน่าสนใจนะเป็นหุ้นที่ราคาเนี่ย ลงมาอยู่ในโซนล่างนานพอสมควรเพิ่งจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้น่าสนใจในเชิงของกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวเช่นเดียวกันถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเป็นธีมท่องเที่ยวที่ราคายัง laggard แหละ นะครับทำธุรกิจในเรื่องของการเติมน้ำมันให้กับสายการบินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามอง AAV BAFS ก็น่าจะตามกันมานะครับเพียงแต่ว่าในช่วงสั้นราคายังอยู่ต่ำกว่าโซนเส้นค่าเฉลี่ย10วันอยู่ นะครับก็คือเส้นสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเก็งกำไรตัวนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ผมแนะนำอยากให้ขึ้นมายืนถ้า30 บาท 50 หรือ31 บาทได้จะดีมากๆครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าโซนแถวนี้รับได้ไหมก็เป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแหละนะครับ30
ค่ะ
บาทก็รับได้
อืมค่ะ
นะครับ 30 บาท 29 บาท29
ตัวเราอืม
30 ตรงนี้เป็นโซนแนวรับแล้วกัน นะครับโซนแนวรับนะครับ
อืม
ค่ะ
แนวต้านก็32 บาทครับสั้นๆก่อน
ค่ะ อ่าตัวต่อไป COM7ล่ะคะ
COM7เนี่ยเป็นหุ้น top pick ที่เราแนะนำมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็อิงในเรื่องของกระแส ช็อปดีมีคืน นะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับ32.50 บาทนะครับเป็นโซนแนวรับนะครับแต่จะมีแนวต้านที่แข็งอยู่ช่วงนี้นะครับผ่านยากเหลือเกินก็คือเส้นค่าเฉลี่ย200วันตรงนี้นะฮะ35 บาทนะครับนักลงทุน ขึ้นไป test แล้วรอบที่แล้ว33.50 บาทนะครับตรงนี้นะฮะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับถ้าผ่านได้ก็จะดีมากๆนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ จุดแข็งสักนิดหนึ่งนะครับแต่แนวรับก็32บาทนะครับแนวต้านแรกก็33.50 บาทที่ผมเรียนไปถ้าผ่านได้มีลุ้น36บาทตรงนี้เลย
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นโซนแนวต้านตรงนี้นะครับ น่าสนใจครับ COM7ครับทั้งในเชิงพื้นฐานและเทคนิคครับ
ค่ะตัวต่อไป F Smart ค่ะ
FSMART
ค่ะ
นะครับ นะครับในเชิงพื้นฐานเองหรือจะในเชิงของเทคนิคเองเนี่ยดูไม่สวยนะครับใน
โอ้โห
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้นะครับ FSMART นะครับ ผมว่าตัวนี้ wait and see นะครับเพราะว่าราคายังอยู่ในทิศทางขาลงนะครับแล้วก็หลุดเส้น200วันลงมานะครับพยายามที่ขึ้นไป
ค่ะ
test เส้น10วันแต่ไม่ผ่านนะครับบริเวณสัก15บาทนะครับตรงนั้นเนี่ยไม่ผ่านนะครับก็มีการออกตัวลงมานะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าถ้าราคาเขาไม่หลุดโลเดิมนะครับตรงนี้นะครับ13.40 บาทค่อยพิจารณาเข้ามา ดักเล่นในเรื่องของ technical rebound
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยไม่ดีเลยนะตัวนี้นะหลุดแล้วไม่ดีเลยนะอาจจะหลุดแนวรับ10บาทนะครับผมว่า wait and see ดีกว่าครับตัวนี้นะฮะไม่รีบครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละเอาละครับ
อืม ค่ะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่อาทิตย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ